นะชอบมะเขือเทศคนเดียว
กินก่อน กินก่อน
กินนี่นะไปเกามันมันก็หยุดดิ
กินก่อนเออ
<laughs> เกาหยุดเลยเอา
กินก่อน
เอาเออ
กินก่อน
เอา คันคันคัน จ๋อจ๋อนะเกาเกาเกาบอกให้มาเกาตรงนี้มาเกาตรงนี้ยังไงลูกกินไปก่อนกินก่อนลูก โอ้ย
มะเขือเทศลูกใหญ่โอ้
แซ่บๆโยม ชอบกินมะเขือเทศ
หนีหนี
<laughs> เห็นหมา นอนกินสบายๆเปิดพัดลมให้ <laughs> แต่อ้วน นะไม่ไปดูแลการก่อสร้างเลย นะก็เจริญพรนะโยมนะใครจะร่วมบุญสร้าง บ้านให้จ๋อคุณโยมนะหนีไปเที่ยวอีกแล้วโยม นะ2 วันนะโยมจึงไม่เห็นได้ไลฟ์สดนะ เพราะฉะนั้นก็หนีเที่ยว เก่งจังเลยหนีเที่ยวนี่ ประจำเลยนะ จ๋อของเรา นอนสบายสบายคุณโยม นะประจ๋อของเรา ไม่มีใครเกาให้เสร็จเลยตอนนี้ <laughs> นะจ๋อจ๋อ นะก็นอนสบายสบาย นะเซเวคุณโยมนะ โฟร์แมนโฟร์แมนโฟร์แมนเรานอนถ่างขาอยู่ นะเป็นท่าที่เขาชอบมากๆนะท่าถ่างขา จ๋อจ๋อ
เอาตามด้วยมันดิ
ก็ให้หลวงตาเชิดมาหยอก
ไอ้หวีหนาไปไหน
ในถุงน่ะถุงแดงน่ะ
นอนสบายคุณโยมดูตั้งแต่จ๋อตอนนั้นดุมากนะเข้าใกล้ไม่ได้ จะกัดอย่างเดียว <laughs> ตอนนี้น่ารักเชื่องมากสาธุรถอย่างนี้ นะต้องจะมีเหมือนประมาณว่าเป็นละอองคุณโยมนะคือประมาณว่าถ้ามีบ้านจ๋อเนี่ย เราจะใช้เป็น ไอเหมือนทำ ไอน้ำให้เขา จะได้เย็นๆอันนี้หลวงตาเชิดมา หวีให้ละ นะพักเหนื่อยคนเดียวนะหลังจากที่ร่วมด้วยช่วยกันในการทำบ้านให้จ๋อ
โอ้ดู กรอกมันกินลงมา
ไม่เอาอะไรก็ไม่ยอม นะ ถ้าได้นอนแล้วสบายแล้วโยม <laughs> ชีวิตของจ๋อ โคตรสบายโยม มีใครจะสบายแต่จ๋ออีกไหมเนี่ย
ช่วงขายยกขาโชว์ไข่นี่ชอบจริงเลยขานี่
เป็นท่า
โชว์ไข่
นี่ท่านี้เป็นท่าประจำของ ท่านประธานจ๋อของเรา นะยกขาข้างหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ยกสองขาคนเดียว นะสักพักหนึ่งก็ยกสองขา ไหนดูหน้าดิ หน้าดิ คันตรงนี้ไว้คันตรงนี้ไว้อ๋อ คันตรงนี้อ๋อ คันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ <laughs> ไอ้ลิงวันเอ้ย สบายเลย เขาบริหารร่างกายคนเดียว <laughs> จะเสร็จเมื่อไหร่ต้องทำไปเรื่อยๆคุณโยมนะต้องทำไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นใครจะร่วมบุญก็เจริญพรได้คุณโยมเลยนะร่วมบุญสร้าง บ้านให้จ๋อคุณโยม นะ หนีไป2 วันอีกแล้วโยมนะเพิ่งกลับมานะ หนีไป2 วันแล้วเพิ่งกลับมา ตอนนี้ นะก็มานอน <laughs> สบายๆนะให้หลวงตาดูแลให้ โอ้ลำบากหลวงตาก็อีกต้องนั่งเป่านั่ง
มันไม่รู้
หวีให้
ลูกขอบคุณ FC บ้างเขาเอาเงินมาให้สร้างบ้านนะ
นั่นเดียว
นอนเฉยพูดก็ไม่พูดขอบคุณก็ไม่ขอบคุณนะ
เอ้ย
อ่ะโป๊ะวะมันกระสืบนี้ไม่ทันนะ
โอ้ย
บอกให้แหละ
จะไปทั้งหมดหรือไปทั้งหมดน่ะ
ไม่รู้แล้ว นี่นั่งคัตมาไปไม่รอดเลย
พักงานย้อนก่อนเลยล่ะ ลุกขึ้นมาพักก่อนเลย
จ๋อจ๋อ นอนสบายสบายคนเดียว
พี่โป้มันก็ไม่กิน เดี๋ยวมันก็ต้องเดินไปบ้านใหม่มาถึงเนี่ยเราต้องเดินไปทางโน้นเนี่ย
ใช่
เราต้องไปไล่สดตรงนี้
สบายสบาย
สวัสดีครับ FC ครับ474ตาเลย
<laughs> ตอนนี้กำลังหวีไข่โยมอ๋อ
ชอบแล้ว
เคลิ้มเลย
รับเลย
นะ อ่าฮะ โดนหวีไข่ <laughs> จ๋อจ๋อ นอนสบายเลยโยม
ลงบุญแล้วเจ้าค่ะขอบคุณมากครับผม
นะ
ชัยพรดีสีทองครับผมขอบคุณครับ
โอ้โห
มะม่วงร่วง
มะม่วงหล่นโยมหลวงตาไปแล้ว โอ้โห คนเก่า คนหวีอยู่สะดุ้งกว่าไอ้จ๋ออีกโอ้โห
คน นอนก็ตกใจ
แต่จ๋อพลิกตัวเฉยๆ ไม่ดุใครคุณโยม หลวงตาก็ป้องกันตัวเองได้ดีมากเลย <laughs> รีบลุกเลยไอ้แม็กที่ว่าไม่ลุกเพราะมันนั่งขัดสมาธิโยม
ไปไม่ทันหรอก
ลุกไม่ได้
ตัวเท่าอยู่สองเครื่องเนี่ย
โอ้ย